น้องหญิงยิ้มหน่อยลูกน้องหญิง
มาตรงนี้มั่งเลยมาดามปัดมาดามปัด
เดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มา
มาตรงนี้มั่ง
พี่โจพี่โจลองถ่ายรูป
อันนาเบลอันนาเบลอันนาเบลลำหน่อยอันนาเบล
ลุงพลป้าแตนจะเอาเดี๋ยวนี้ตรงนี้ตรงนี้
อันนาเบลฟ้อนลำหน่อยอันนาเบลฟ้อนลำหน่อย เออนี่อันนาเบลฟ้อนลำ
เอาแล้วจ้ะ
10 นาทีก็ได้เนาะ
นี่ ไอเพลงช้าก็เต้นได้เหรอ ได้ทุกเพลงเลยเหรอโยกได้หมด
เดี๋ยวจะฟ้อนผีปอบ
ฟ้อนปอบผีฟ้าให้ดูหน่อย
ตอนเที่ยงคืน
อ๋อตอนเที่ยงคืนเหรอ
ลุงพลขอจับรูปนะ
หัวตัวเองไปไหน
อายุ ไปหาเจ้าหนูเดี๋ยวเดี๋ยว อายุให้นั่งไหม ไอ้ป้าแตน
ไม่มีเสียงรถติดรถแห่อยู่ไกลนะครับรถแห่อยู่ไกลนะครับ
เรามีนัดกัน14
14ที่ไหนพี่โอครับ14ที่ไหนครับ อ๋อกกอก14เดือนหน้านี้ งานอะไรครับงานอะไรครับ
ไปสู่ขอใครดี
สู่ขอใคร สู่ขอใคร14
กวาดดูกวาดดูแล้ว
อ๋อ
FC FC เบิ่งเจ้าสมุนนี่มันอะไรล่ะเพิ่นน่ะ
จากสมุทรปราการนะฮะ
กล้องนั่งนี่นะจ้าหนึ่ง
โอ้วันนี้ป้าแตนสวยเป็นพิเศษนะฮะ ป้าแตนสวยเป็นพิเศษนะฮะ
ดรสุรินทร์ลูกชายคนที่สอง
สำนักสงฆ์ดอนสวรรค์นะฮะ โอ้คนเพียบเลย ชัดดีแล้วนะครับ ชัดดีแล้วคนครับ อ่ะตกลงเดินครับตกลงเดินครับไปเขารออยู่รอแห่นะครับ
กระโจหนูดูทุกวันนะคะ
อ๋อดูทุกวันเลยเหรอครับ ขอบคุณครับ
ดูทุกวันค่ะ
อ๋อ
นี่เสื้อกกอก
เสื้อกกอกนะครับ
ส่งมาเมื่อวานนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
จากร้านน้องเตยค่ะ
อ๋อเหรอ ขอบคุณที่เข้ามาไม่ด่ากันนะครับ <laughs> อ่ะเดินต่อครับเดินต่อ อ่ะรถหลบหน่อยรถหลบหน่อย
ไหวไหวไหว ให้ผู้หญิงให้ลุงพล ลุงพลละลุงพล
อ๋อเขากำลังมา ถ้าเขามาเรารออยู่นี่ได้ไหม
ไม่ไกลใช่ไหมไม่ไกลใช่ไหม
ไม่ไกลนี่เสียงมาแล้ว
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เดี๋ยวว่าจะรออยู่นี่ว่าจะรออยู่นี่แหละ
ไปแห่ไปนะคะเด้อ
แต่ว่าไอ้ผมเรื่องบัตรผมจะพวกคุณ